แล้วแกจะทำอะไรเนี่ย
ไง
ดูดูมันแล้ว
เจ้าเป็นใครอ่ะ
ข้าเป็นพี่ชายของนางคนสวยเนี่ย
โอ้อภิโทเอ๋ยที่แท้ท่านเป็นพี่เมียนั่นเอง
ใครเป็นพี่เมียเจ้าฮะสงสัยอายุจะสั้นซะแล้วข้าขอบอกเหลกไปซะดีกว่าไม่งั้นแล้วก็ระวังก็อย่าซัดเจ้าให้หงาย
โอ้ โอ้ นี่ข้าขอบอกเจ้านะข้าเห็นกับน้องสาวเจ้าที่รู้ประสาเอาสาวงามคนนี้ส่งไปที่จวนของข้าแล้วยอมเป็นพี่เมียข้าดีๆนะเจ้านี่จะได้กินดีอยู่ดีแล้วก็มีความสุขตลอดชาติถ้าหากไม่คิดจะได้ดีข้าก็จะให้พวกเจ้าเนี่ยรู้จักความไร้กาจของข้า หืม
นี่
เจ้าโอ้โห
นี่นะมันไส้
โ
ใช่
อ้โห
ฮะนี่คิดว่าจะรังแกกันได้ง่ายๆอย่างนั้นหรอ รู้จักน้อยไปซะแล้วฮะ ฮะแน่ฮะ
โอ้
มา มานี่มานี่ออกมายอมแพ้ไหม
ข้าไม่ยอมไอ้หนูถ้าแน่จริงก็รอดูพ่อข้าบ้างข้าจะไปฟ้องพ่อ
เออข้าจะรอเจ้าตอนนี้ไปพ้นแล้วถีบส่งไปเลย
โอ้
ดีดีดีเจ๋งจริงๆ
ถีบส่ง เป็นไงน้องพี่เห็นความไร้กาจของพี่ยัง
สมแล้วที่เป็นพี่ชายค่ะ
โดนซะบ้างอะดีแล้ว